อ่ะขอกราบสวัสดีสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ้เอี้ยง Channel ครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้กำลังนำพาแฟนคลับแฟนช่องไปตามตัวเลขแนวทางของคนใบ้บอกหวย หรือว่าพ่อโงนครับพี่น้อง เอฟ ซี รอบที่ผ่านมาโอ้หกแปดอีกแล้วพี่น้อง หกแปดอีกแล้วรอบก้อนจะหกแปด ออกห้าแปดรอบนี้หกแปดออกเจ็ดแปด รูปแบบแนวทางของพ่อโงนครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นให้แนวทางบ่หลายหางเลยพี่น้อง แต่ว่า <coughs> ให้พี่น้องขึ้นลงเอาสุว่าพี่น้องมัก ไอ้หกแปดให้ซื้อห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดจังสี่นะพี่น้อง <coughs> มันมาเป็น เป็นมานี่สองงวดสามงวดเลยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าแนวทางของเพิ่นมันหักบ่หลายโต มันอาจเพิ่นจะให้แค่สามคู่ คือรอบที่ผ่านมาก็จะมี หนึ่งสามหกแปด แล้วก็สี่ห้าไอ้สี่นะพี่น้อง รูปแบบแนวทางของเพิ่นมันจะไปออก เจ็ดแปด รูปแบบแนวทางรอบนี้ไปตามพ่อหมุนต่อครับพี่น้อง เอฟ ซี ขึ้นลงเอาพี่น้องขึ้นลงเอารูปแบบแนวทางของพ่อหมุนเพิ่นมันว่าหลายหางพี่น้องสุบายพี่น้องคือผมบานั่นแหละคือแอดว่าถ้าพี่น้องมักตัวใดให้พี่น้องขึ้นลงเอาเด้อระวังไว้น้ำแน่เพราะว่ามันเป็นมันนี่สองงวดสามงวดแล้วเด้พี่น้องของพ่อหมุนนะ มื้อนี้ก็ไปตามต่อครับพี่น้องรูปแบบแนวทางจะออกมาตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องบอ แอดเองกำลังเดินทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปฮอดหมองฮอดบอนก็สิได้เว้าได้จากกับพ่อโงนเว้าจาจังไดล่ะพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าต้องใส่ ไอ้ วิทยายุทธหน่อยหนึ่งพี่น้องเพราะว่าเอาง่ายๆว่าเพิ่นเว้าบ่ได้ เพิ่นเว้าบ่ได้เฮาก็ต้องอาศัยลักษณะการใส่ไม้ใส่มือของเพิ่นจังซี่นะพี่น้อง ตะกี้น่ะขี่จักรยานบอกคนน่ะว่าโอ้ยว่ามันเฮสนั่นจะเบิดน้ำหมู่บ้านเนี่ย ขี่จักรยานคันเดียวนั่นแหละพี่น้อง เอฟ ซี หารอบอกคนออกสละสามตัวก็มีเด้พี่น้องถือสละสามตัวก็มีแต่ว่า สองงวดสามงวดมานี่ ออกเลขไก่เคียง <laughs> ขึ้นลงเราพี่น้องนะไปไปหาพ่อโงนครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับหวัดละพี่น้อง นั่งเจ็บมืออยู่พอดี เดี๋ยวสิครับพาไปหาพ่อโงนกันพี่น้อง เอฟ ซี พาเขาไปหาพ่อโงนเพิ่นมาหอดพอดีพี่น้อง ทีมงานก็มาหอดก่อนละ เป็นนางบอกเป็นนางจากพ่อโงนพี่น้อง รูปแบบแนวทางเป็นจังได๋สันเด
เออว่าบ่มา
มา
ไปคือมาลูกไก่บัวคือมาถากบ่วะ
โอ้ยทีมงานลอยมาก่อนพี่น้อง ฮะอีหยังเลยสิบับบับ
เออว้าย
เลขฟันวะ
ได้แล้วของงวดที่แล้ว งวดที่แล้ว
เอ้ย
เก้าแปดเจ็ดอ่ะงวดที่แล้วได้ห้าบาทว่าซั่นว่า
โทษโทษ ฮะ
ได้ต้นห้าบาทว่าซั่น
แล้วโจทหาบาท
เออเก้าแปดเจ็ดอ่ะนะ
โอ้เนี่ยก็เราก็กลับหัวเอาเนาะแล้วเราให้หกแปด
เออเออ เออเออเออ งวดที่ผ่านมา
อืม ป้าดตบมือแปะๆเลยพี่น้องพุ่น
เสียดายว่าท่านว่า
เออ
เออเออ
เออ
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 เออเอาตัวนี้แหละพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี
อ่า
เออเออ
อ่า
ฮะ
เออ
เออ
รอบอาหารแล้วฮะ
เออ
เออ
เออเออเนาะฝันผีหน้าบอก
ฮะ
ผีหน้า
พี่น้า
มาบอกอีกแล้วเออ
มามาบอกอีกแล้ว
เออบอกผีผีเออผีหน้าผู้บอกเก้าแปดเจ็ดนี่ละ
นอน โอ
อ่ามาบ้อกเออ
ปัดก็เอาเงินใส่กระเป๋าเลยพี่น้องเอฟซี
เออ เออนับเงินจั่วจั่วเลย
เออ
เออเออ
เออเออ
เออ
รอบนี้กับพี่นายเรา
ผีหน้าตกผู้เก่านี่ละมาบอกเออ
บ่
ว่าเลขมันบ่หนีตกเก่าดอกว่าท่าน
อืมเอาเบื่อ
เออ
เอาเบื่อเออ
โอ้ โอ้
เห็นไหมแค่สามคน
โอ้ เออเจ็ดแปดคนพุ่นน่ะยืนหุ่มเล่าว่าท่านเออ
โอ้
เออ
ต่อไปนี่มาสองสามคนนี่เนาะ
อืม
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 โอ้รูปแบบมาท่านก็บ่หลายหางได้หรอบางหันก็ได้
เอาว่าไรของเรามีสามตัวก็มีหางเดียวเลยหาแปดเก้าเขียนให้อืมนั่นอ่า แปด
แปดเจ็ดนังว่าของเรานั่น
เออ เออ
เออ
โอ้
เออ
งวดที่แล้วเราได้เราโอ้เขาบ่ได้มาเออ
มาผมมาเออเราให้หกแปด
เด้ เด้
เราให้หกแปดกลับหัวน้ำแน่สำหรับบอก เอฟ ซี นั่น
เออโอ
มันก็เป็นเจ็ดแป้ดกับคนนั้นเออ
เด้ เออโอ้แสดงว่าได้อยู่
เออ
งวดที่แล้วเนี่ย
แมน
โอ้ของเราได้
ของเราของเรานั่นให้แปดหกหกแปด
เออ
แล้วว่าเราว่ากลับหัวเหมือนน้ำแน่เราว่า
เออ
เราก็สิว่าขึ้นขึ้นลกเอาเราว่า
เออเออที่ขึ้นที่ลง
มันก็เป็นเจ็ดแปดเออ
เออ
เจ็ดแปดเก้าแปด
โอ
ทั้งสาม้ตัวบุตรน่ะ
ที่มันได้มาน่ะเก้าอันแปดเจ็ดน่ะนะ
เออ
โอ้
ก็แปดเจ็ดนี่สงสัยพี่มาบอกโค้งสุดท้าย
เออเออ
จะว่าเนี่ย
เราก็เราก็ว่าอยู่เราก็ว่าผีมาบอกเราผีอยู่หน้านี่แหละว่าสันมาบอก
อืม พี่แม่เนี่ยมันที่นอนนั่นปะนอนนอนนอนแล้วพี่หน้ามาบอก
เออ อืม
เออ
เออ
อืมเพิ่นจุดผู้ เพิ่นเลยจุดผู้ถวายปู่
เออเออเออ
ก็เลยนอน
เออ
อืม
เออ โอ้เนี่ย เออสองตัวนี้เน้นคือหนึ่งหากับหนึ่งเก้าบัดนี้
หนึ่งหาก็หนึ่งเก้า
สองตัว สองตัวแต่ว่าสามตัวนี่ห้าแปดเก้า
เออ ห้าแปดเก้า
เนี่ยเน้นเอองวดนี้เน้นห้าแปดเก้าเด้อเพิ่นว่า
หางเดียวขอรอเลย
หางเดียว อืม
ไอ้ยา
สามตัวเพิ่นสิมีแค่นี้
เออ
เออ
แต่ว่าสองตัวเพิ่นกลับไปให้
เรียกว่าหลายตัวพี่น้อง
เออหันมาแล้วลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่มาแล้วลอตเตอรี่มาแล้วเอ้
โอ
อเออเออเอามันช็อตเด็ดพี่น้อง
เออ
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดพุ่นแล้วกวาดปองนั่งให้ย่างดีมัน้ได้พี่น้อง
โอ อ่าพูดอ่ะลอตเตอรี่ไม่อีกต่างหาก
เออแล้ววะ
อ่ะ อ่ะ
เออ
ซื้อมาถึงก็เทียแล้ววะซื้อลอตเตอรี่นี่แล้ววะ
เออ
อืมเอาละพี่น้องเบิ้งแล้วจะจับตัวไหนพี่น้อง เอาช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ด
เจ้ามีสามเก้าสามบ่ สามเก้าสาม
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
กันมือสามก็สามก็สามหกสามไม่เคยดู
น่าจะใส่น้องอ่ะให้พ่องดจับไปเบิ่งพี่น้อง
เออ เออ
เออจับจับ จับท้ายลูก
เออโอ้
เออเนี่ยเอาจับแล้ว
นี่แล้ว เออ
ได้แล้วเจ้
เออ
โอ้พี่น้อง เอฟ ซี นี่เอาจับเบิ่ง
เออ เออเออเออช่วยให้ช่วยให้
นี่รูปแบบแนวทางของเพิ่นพี่น้อง
เออ
เรียกว่าหลายตัวได้พี่น้อง
มีแต่สองหกสาม
ก็จะเป็นหนึ่งห้า หนึ่งเก้าหกแปด
เออ
แค่สามชุด
เออ
สามตัวก็จะเป็นห้าแปดเก้าพี่น้องเอฟ
เออ
ซี รูปแบบแนวทางของพ่อโงนรอบนี้ รอบที่ผ่านมา เฮ้ตึงเลยตี
เออ
เออ
เออ เฮ้ตึงเลยพี่น้อง เอฟ ซี โทษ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 เอาพี่น้อง เอฟ ซี
มันมีเลย
มีแต่มีแต่หกสามธรรมดาครับ
หาเอียงอีก
เออ
เก้าสามธรรมดา
หาเอียงอีกหาเอียงอีก ฮะฮะ
มีเจ็ดสองสามกับ
เออเออ
โอ้ลอตเตอรี่
หนึ่งเก้าสาม
เออ
บ่ทันได้ขึ้นยังบ่
ฮะ
อืมอืม
โอ้เลขท้ายสามตัว
เออ โอ้
โอ้
เออ
ทั้งไปไหวทั้งไปนบ
เออ
โอ้
เออเออ
เออ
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 โอ้
เออ
เอออย่างนั้นนี่
เออ
เอามาเบิ่งเอามาเบิ่งน้ำนะอันเมื่อกี้เนี่ยมาเบิ่งนะ
เออ
เมื่อกี้เนี่ย
เออ
เดี๋ยวสิเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งสักวัน ของสุด รูปแบบแนวทาง
เอองวดนี้ซื้อแล้วงวดนี้ซื้อแล้ว ฮะ
อืม สิแล้วพี่น้องสิแล้วสิแล้ว
ซื้อแล้วซื้อแล้วตัวใดตัวใด ไหนล่ะไหนล่ะ
สิแล้วพี่น้องโอ
เออ้ เออโอ้ซื้อแล้วงวดนี้
ที่เด็ดเลยพี่น้อง ชื่ออะไรชื่อตัวตัวไหนตัวไหนกูเนาะ ตัวไหนกูเนาะ
หนึ่งหกแปดนี่
โอ้หนึ่งหกแปดหนึ่งหกแปด
เออ ตัวเราบอกมาแล้วเออนี่
โอ้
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 เออตัวนี้เราเน้น
ไม่พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เออคัดคือไอโยเลยโอ้
อื
เออ
มหนึ่งหกแปดพี่น้อง
เออ
โอ้แสดงว่าเราไปหาไปแล้ว
เออเราซื้อแล้วเราค่อยมาบอก
อืม นี่พี่น้อง เอฟ ซี
เออเออ
เออ โอ้โหเออเฮ้แน่นอนเลย
มัน เฮ่แน่นอนแล้วว่ะ อ่ะเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเฮ่แน่นอนพี่น้องแล้วว่ะ
เออ เออ
รูปแบบแนวทางพ่องน
เออ อืม
อืมอืม
เออ เราซื้อน้ำมันถึงเยอะ
ฮะ
ซื้อน้ำคนนี้มันถึงเยอะ
โอ้ลูกเสือน้ำพุนี่บ่ถือใช่
เออ
โอ้ อ่ะไปดูตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อโงนรอบนี้ หาตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปองไปสุขุสุคนคือแอดบอกเลยพี่น้องให้พี่น้องขึ้นลงไว้น้ำแนงสินะ รูปพระวันรูปแบบแนวทางของเพิ่นกะ คือเห็นเห็นนี่แหละพี่น้องบ่บ่หลายตัว เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ บ่หลายตัว รอบนี้ นี่ ตัวเน้นอยู่ที่ หนึ่งห้าและหนึ่งเก้าจัดแล้ววะ เน้นอยู่หนึ่งห้ากับหนึ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนสามตัวพี่น้อง เอฟ ซี จะเป็นชุดห้าแปดเก้า ผมวนเพื่อไปหาลอตเตอรี่ไปเลยได้อพี่น้องตัวนี้ เอายังไงว่าเลขเพิ่นจะมีแค่สามคู่นี่พี่น้อง ชุดนี้เป็นชุดกลับนะ ชุดกลับแล้วกลับลักษณะการเขียนเพิ่นจะเขียนลักษณะนี้นี่แหละก็คือ หนึ่งห้าก็จะเป็นห้าหนึ่งสินะหนึ่งเก้าจะเป็นเก้าหนึ่งสินะแต่ว่าเลขเพิ่นมันมีแค่สามหางสินะสามตัวหนึ่งชุดห้าแปดเก้า เรื่องสีหน้าพี่น้อง ตัวเตะตัวเน้นตัววงตัวเน้นเพิ่นงวดนี้อยู่ที่หนึ่งห้าและหนึ่งเก้า อ่ะโค้งสุดท้ายได้แอดสิพามาตามอีกเทีนึงครับพี่น้องรูปแบบแนวทางของพ่อโงน ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้องหาโชคหาหมาน อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆคลิปใหม่ๆจากทางทีมงานครับ แอดเองขออนุญาตลาลงพี่น้องขออนุญาตลาลงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ